ไปเลยจ้า เดี๋ยวพาไปก่นกุดจี่เนาะจ้ะ กุดจี่ ก็สิย่างไปหากองขี้ควายเนาะจ้ะพี่น้อง หากองขี้ควาย ก่นกุดจี่เนาะ มื้อนี้ไปก่นกุดจี่ ลูกชาวนาพาเลาะ จะพาไปก่นกุดจี่เนาะจ้ะ กุดจี่มันก็สิเกิดอยู่นำกองขี้ควายเนาะพี่น้อง กองใดที่มันมีกุดจี่มันก็สิมีขวยขึ้นมาเนาะจ้ะ ขวยพยุพยะพิยิขึ้นมาเนาะพี่น้อง คันเป็นกองแบบนี้แสดงว่าบ่มีเนาะจ้ะ ไม่มีกุดจี่ หาหม่องใดมีก็สิ ถ้ากองใดมีมันก็สิมีอันแบบ ลักษณะแบบเป็นขวยพยุพิยีพยะเนาะจ้ะ รู้จักบ่จ้ะพี่น้อง ตาขวยเป็นขวยนะ ภาษาอีสานวันละคำ ขวยพยุพิยีพยะเนาะจ้ะ แต่ว่าภาษาไทยมันเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่รู้จักคือกันเด้อ บัดนี้เด้อ หากองขี้ควายกันจ้า ตอนนี้เราจะพาไปหากองขี้ควาย กองลักษณะนี้มันสิมีกุดจี่เนาะจ้ะ พาเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าเป็นกองลักษณะนี้ก็สิมีเนาะจ้ะ มีกุดจี่ กุดจี่เนาะจ้ะ มีขวยขึ้นมาแบบนี้เนาะจ้ะ เลาะไปเบิ่งอีกจ้ะ เลาะไปเบิ่งอีก ก็สิย่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก่นกุดจี่เขาก็ต้องย่างหาไปเรื่อยๆ หากองขี้ควายเนาะจ้ะ ขี้ควายเงินล้าน เจอแล้ว เจอแล้วเนาะจ้ะ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ที่มีกุดจี่เนาะจ้ะ ลักษณะนี้จะมีกุดจี่ แล้วเขาสิก่นเบิ่งว่ามันมีบ่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะขุดดูเนาะจ้ะ ลองขุดดู ก่นเบิ่ง ก่นเบิ่งเนาะจ้ะ อุปกรณ์ของเราก็สิมี หนึ่ง ถังน้ำเนาะจ้ะ จะมีถังน้ำ แล้วก็สิมีเสียม เสียมไว้ทะก่นเนาะจ้ะ เสียมไว้ทะก่น เขาก็สิทำการก่นกุดจี่เนาะจ้ะ มันก็สิขุดกุดจี่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันมีโตบ่ กุดจี่ กุดจี่มีโตบ่ จึง จึง เอา คือบ่มีโตพี่น้อง กุดจี่คือบ่มีโต มันลักหนีเบิดบ่พี่น้องเอ้ย กุดจี่บ่มีโต มีแต่ขวยเนาะจ้ะ มีแต่ขวย บ่มีโต สรุปแล้ว สรุปแล้วมีแต่ขวยไม่มีโตอะเนาะจ้ะ บ่มีโต มีแต่ขวย สงสัยลงฮูเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ สรุปแล้วไม่ได้เนาะจ้ะ